สถานการณ์แบงก์ในสหรัฐยังถูกกดดัน ล่าสุด pacwest Bancorp ราคาหุ้นเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตอนนี้ร่วงลงแตะ ห้าจุดห้า ก่อนที่จะเด้งขึ้น มูลค่าหายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาหุ้น pacwest ลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการขยายตัวที่เพิ่มขึ้นในช่วงโควิดทั้งเงินฝากและสินเชื่อ นอกจากนี้ยังมี Regional Bank อื่นๆ เช่น Western Alliance ที่ได้รับแรงกดดันเช่นกันจนต้องหยุดซื้อขาย ที่เป็นเช่นนี้คงเพราะผู้ถือหุ้นต่างๆ ได้รับบทเรียนราคาแพง จากกรณี First Republic Bank Silicon Valley Bank และ Signature Bank ถ้ายังถือหุ้นเอาไว้แล้วเกิดปัญหาสุดท้ายจะไม่เหลืออะไร มาตามนัดเศรษฐกิจแบบณัฐนัด ขอบคุณ เฟซบุ๊กของดอกเตอร์กอบศักดิ์และ Wall Street Journal สวัสดีค่ะ